ปัจจุบันนี้นะคะมีเทคโนโลยีทางการแพทย์มากมายเลยนะคะเข้ามาช่วยในเรื่องของการดูแลผิวพรรณและความงามค่ะจึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการดูแลตัวเองแต่ยังไม่ต้องการพึ่งการผ่าตัดหรือการทำศัลยกรรมค่ะเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะมีข้อดีในเรื่องของการที่เราสามารถนำเทคโนโลยีต่างๆนะคะมาผสมผสานกันเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของความงามได้อย่างตรงจุดค่ะนอกจากนี้นะคะเทคโนโลยีเหล่านี้ยังมีข้อดีในเรื่องของการลดความเจ็บนะคะแล้วก็การดูแลที่ง่ายนะคะหลังทำสามารถกลับไปทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกตินะคะข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการปรับรูปหน้านะคะแต่ยังไม่ต้องการทำศัลยกรรมนะคะก็อย่างเช่นผู้ที่มีโครงหน้าค่อนข้างใหญ่นะคะอาจจะมีเนื้อบริเวณกรามเยอะนะคะอันนี้เราอาจจะใช้สารลดเลือนริ้วรอยฉีดเพื่อปรับรูปหน้าได้ค่ะหรือผู้ที่มีปัญหาร่องแก้มนะคะหรือเนื้อบริเวณโหนกแก้มเริ่มยุบลงนะคะอันนี้เราสามารถใช้สารเติมเต็มเข้ามาช่วยเสริมได้ค่ะอย่างไรก็ดีนะคะเทคโนโลยีทางการแพทย์เหล่านี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลตัวเองดูแลผิวพรรณและคงความอ่อนเยาว์และยังไม่พร้อมที่จะทำศัลยกรรมค่ะ